สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวแฟง Channel นะครับ บ่าวแฟงพามาขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชม แฟงพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนะครับ ครับ นะครับ ที่ศาลดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม บ่าวแฟง นะครับ มากับรถคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียน 36 นะครับท่านผู้ชม 7736 งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ นะครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้มาตามต่องวดนะครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับท่านผู้ชม นะครับ งวดที่แล้วบ่าวแฟงกับฝันนะครับ ฝันว่าได้ขี่รถคันนี้แหละครับมา ฝันว่าได้ขี่รถมาจอดอยู่หน้าศาลนี่ครับ แล้วก็เห็นผู้เฒ่านะครับย่างมาจากศาล ย่างมา ย่างมา ย่างกายผมมาแล้ว มาซี้ใส่ป้ายทะเบียนรถนี่ครับ นะครับ ซื้อเอาแหน่เด้อ 36 รถเจ้านะ แล้วลาวก็ย่างกายไปนะ หายแวบไปเลยครับท่านผู้ชม บ่าวแฟงก็ตื่นพอดีครับ ตกใจตื่นครับ ก็เลยเอ้า เลข 36 มันคือออกแล้ว มันสิออกอีกบ่ ว่าซั่น ก็เลยไปซื้อได้น้อยเดียวครับท่านผู้ชม ได้บ่หลายครับ นะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาตามต่องวดนะครับ บรรยากาศก็เป็นตาย้านอยู่เด้ครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นศาลดอนปู่ตาเด้อครับ นี่เป็นศาลประจำหมู่บ้านครับ นี่บ่าวแฟงพามาขอโชคขอลาภนะครับ นะครับ เอาเลขธูปมาจุดนะครับท่านผู้ชม เพิ่นมาไหว้เพิ่นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ สวัสดีอีกรอบครับท่านผู้ชม เข้ามาจุดธูปจุดเทียนไหว้ปู่นำกันครับ บอกกล่าวนะครับ เดี๋ยวบ่าวแฟงจุดเทียนก่อนท่านผู้ชม ธูปจุดเทียนไหว้เพิ่นครับ โอ้ย ฮ้อนท่านผู้ชม มาขอเลขยามค่ำเด้อท่านผู้ชมเอ้ย นี่ก็เป็นขันห้านะครับท่านผู้ชม ปู่เด้อ ลูกมาไหว้ มากราบมาไหว้เด้อปู่เด้อ จุดธูปก่อนท่านผู้ชม ฮ้อน มื้อนี้บ่าวแป้งก็ได้เลขธูปมากับขันเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชม มาขอปู่เพิ่นครับ เบิ่งนำกันว่างวดนี้เฮาสิได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม เอามาบอกกล่าวปู่ไปนำกันครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ลืมครับลืม เอาน้ำให้ปู่ครับ แดงแดงครับเลยนะครับท่านผู้ชมไหวปู โอ้ เออแดง ครับท่านผู้ชม ต้องบอกกล่าวไปพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพธิมหิสกะอิทธิคุณะอิทธิสโตอิทธิวายโยเอหิมะมะนะกาโลโหติสัมภโวสะสุมังอุเยอะเยอุอากาสะนะโมพุทธายะ โอมอัญเชิญ ทูปีอัมปีอัญเชิญ ตาปีอัมปีอัญเชิญ ขอเชิญหลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้ โปรดออกมาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ถือเลขธูป3ตัวตรงเด้อปู่เด้อ ชม นะครับ บอก เอาละท่านผู้ชม เอามา เสี่ยงเลขธูปนะครับ ไหนมาแล้วครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ โอ้เรียบร้อยท่านผู้ชม ในระหว่างที่รอเลขธูปเข้ามาเสี่ยงทายขันนำโชคนะครับ ขันมหาเศรษฐีนะครับท่านผู้ชม นะครับ เอา นะครับ เดี๋ยวแบ่งเกียร์เสี่ยงทายนะครับ สาธุ ขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นเลข 9 ครับท่านผู้ชม เลข 9 เด้อ บ่าวแฟงก็งงอยู่ เลข 9 หรือเลข 6 เลข 9 ครับท่านผู้ชม ตัวที่สองนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สองได้มาแล้วครับ เป็นเลข 1 นะครับท่านผู้ชม เป็นเลข 1 นะครับ เห็นปะ เลข 1 นะครับท่านผู้ชม ตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม ตัวที่สาม สาธุ เอาตรงๆเด้อปู่เด้อ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยน ปู่เด้อ สาธุ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลข 3 นะครับท่านผู้ชม หมายเลข 3 ครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม เอา รอเลขธูปครับ เดี๋ยวบ่าวแฟงเก็บของครับ ในระหว่างที่รอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวบ่าวแฟงพามาเบิ่งรอบๆศาลนะครับท่านผู้ชม เป็นรอบๆศาลดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นศาลเก่าแก่ของหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ของบ่ดีก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมเด้อ ครับท่านผู้ชม เป็นศาลบ้านบ่าวแฟงเองนะครับ มาตอนค่ำๆนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศรอบๆศาลนะครับ บ่าวแฟงจะพาย่างเบิ่งนะครับ ในระหว่างที่รอเลขธูปนะครับ มาเบิ่งนะครับว่ามีเลขโผล่หม่องใดวะนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นไม้นะครับ รอบศาลนะครับ บรรยากาศนี่น่าตาย้านอยู่นะครับท่านผู้ชม มาผู้เดียวนี่ก็ตื่นๆอยู่ครับ นี่ มีผ้าสามสีนะครับท่านผู้ชม โอ้ มื้อใด โอ้ สิได้มาลูบแป้งบ่ครับท่านผู้ชม รอบศาลนะครับ ศาลน้อยนะครับ เป็นศาลน้อยครับ บรรยากาศ ท่านผู้ชม หาเบิ่งเลขนะครับเนี่ย นำเราบ่มีนะครับ เลขธูป เดี๋ยวเรารอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ เอามาเบิ่งเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เลขธูปกำลังสิไหม้เบิดนะครับ ครับ บ่าวแฟงสิเข้าไปถ่ายให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม ใกล้ๆ นะครับ ครับ กำลังไหม้เบิดนะครับท่านผู้ชม ตัวแรกเป็น 07 นะครับ 07 หยังเนาะปู่เนาะ นี่เนาะ คือบ่ค่อยชัดเนาะปู่ ครับ 07 อะไรนะครับ 07 070 ครับ หรือ 079 ครับ โอ้ โทษนะครับ 07 อะไรเนาะท่านผู้ชม ให้ตรงๆ นะปู่เด้อ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนนะครับ ปู่ ให้ได้โชคนะปู่ สามตัวตรงๆ นะปู่เด้อ นะครับ กำลังชัดครับ เป็น 079 นะครับ 079 นะครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วนะครับ แคปหน้าจอแล้วครับท่านผู้ชม คันมักนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวไหนนะครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ขันห้านะครับ น้ำแดงนะครับ ไหว้ปู่ เอาได้เลขธูปละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม มาเบิ่งป้ายทะเบียนรถอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมเด้อพี่น้อง นี่ครับ ป้ายทะเบียนครับ ป้ายทะเบียน 7736 นะครับ นะครับท่านผู้ชม อย่าลืม 77 ด้วยครับ อันนี้ 36 ออกแล้วสองงวดติดครับ สองงวดติดๆ นะครับ 36 เนี่ย โอ้ย มันคัก สำหรับคลิปนี้บ่าวแฟงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอลาปู่ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ